สวัสดีครับ Watchbot ครับ วันนี้จะมารีวิวหนังจากอินโดนะครับ ชื่อเรื่องว่า The Elixir นะครับ The Elixir เนี่ยเป็นหนังของอินโดนะ ซึ่งอยู่ใน Netflix นะครับ มันเป็นหนังที่ค่อนข้างจะมีกระแสก่อนที่จะมีการนำมาฉายบน Netflix พอสมควรครับ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือมันมีบริษัทบริษัทนึงเนี่ยพยายามจะทำเหมือนน้ำยา เหมือนกับยาที่แบบกินแล้วทำให้แบบผิวหน้ามันอ่อนลงหรือเรียกว่ายายังไงเดียก็ประมาณนั้นแหละก็คือกินแล้วแบบจะรู้สึกแบบเฮ้ยผิวฉันแบบดูดีขึ้นฉันดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเป็นน้ำยาอมฤตแล้วกันนะไม่รู้จะใช้ภาษาไทยคำไหนดีมันใช้ยากมากเลยนะครับโดย The Elixir นะครับมันเป็นหนังที่ซอมบี้อะไรเนาะซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยหนังซอมบี้เนี่ยมันจะสร้างองค์ประกอบอะไรบางอย่างมาให้เราค่อนข้างจะหงุดหงิดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่มีการกระทำแปลกๆหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยแล้วก็ในเรื่องของแบบการ ทำบางอย่างอย่างเงี้ยก็จะดูแบบไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับซึ่ง The Elixir เนี่ยมีนะครับแต่ว่าใดๆก็ตามเนี่ยสำหรับเราเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราดูให้บันเทิงอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าThe Elixir มันค่อนข้างจะบันเทิงนะซึ่งถ้าเกิดว่าไปเทียบกับหนังไทยที่เป็นหนังซอมบี้อย่างกับเรื่องล่าสุดอ่ะที่เราดูผ่านๆเลยนะคือแบบดูแทบจะไม่จบเลยซ้ำก็คือปากกัดตีนถีบนะครับเราว่าเรื่องนี้ยัง make sense กว่านะคือในตัว part ของซอมบี้อ่ะเราว่าทำออกมาได้น่ากลัวน่าสยองแล้วก็มีจุดขายนะคือเราชอบอีช็อตซอมบี้ที่มันโดนรถทับมากเลยเราว่าซีนนั้นคือซีนที่แบบเราแบบอู้แบบสุดจังเลยมันแบบดูมีไอเดียสร้างสรรค์นะครับแต่ว่าอะไรก็ตามการกระทำของตัวคนเนี่ยก็ยังดูเรียกว่าไงดูโง่มั้งยังใช้คำว่าดูโง่ก็ได้หรือแบบดูไม่ make sense บางอย่างนะครับในหลายซีนนะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันมีวิธีอื่นที่จะทำให้มันดีกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะแต่ว่าก็เลือกที่จะไม่ทำนะครับคือถ้าเกิดว่าเรามองว่าเรื่องนี้มันมี part ที่มันโง่อะในบางส่วนบางตอนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เรากลับรู้สึกว่ามันก็ยังโอเคกว่านะซึ่งถ้าเกิดเอาไปเทียบกับปากกัดตีนถีบที่เราดูมาดูแทบจะไม่จบเนี่ยเรากลับรู้สึกว่า เรื่องนี้มัน make sense กว่าเว้ยคือปากกัดตีนถีบเอาลองนึกภาพดูว่าเรา ตัวเปล่าๆไปชกกับผีต่อยกับซอมบี้อย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงโดนกันแล้วไม่มีเครื่องป้องกันนะครับในเรื่องนี้เรายังเห็นเครื่องป้องกันอยู่บ้างนะแต่ว่าใดๆก็ตามเนี่ยเราอ่ะรู้สึกว่าสิ่งที่ The Elixir เนี่ยทำได้ค่อนข้างจะดีก็คือการเล่นกับพื้นที่เปิดที่มันเหมือนจะเป็นพื้นที่ปิดนะครับโดยถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเราไปดูหนังซอมบี้เนี่ยมันว่าจะเป็นพื้นที่ปิด อย่างเช่นเป็นแบบในรถไฟที่เราดู Train to Busan ใช่ปะหรือเราไปดูแบบในเรื่องอื่นที่แบบอยู่ในเมืองหรืออยู่ในห้าง Dawn of the Dead อย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นแหละแต่ว่าเนี้ยเหมือนกับว่าพื้นที่เปิดตอนนี้มันโล่งกว้างมากเลยแต่ว่าการที่จะแบบเดินทางแบบข้ามนั่นข้ามนี่ไปมันยากมากครับซึ่งเราคิดว่าตรงเนี้ยตัวหนังเนี่ยทำได้น่าสนใจพอสมควรเลยนะแต่ว่าใดๆก็ตามครับ production ของฝั่งอินโดเนี่ยเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันดู production มันดู drop ลงไปพอสมควรนะคือเราก็ไม่ใช่คนที่แบบดูหนังอินโดเยอะ มากขนาดนั้นนะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสักประมาณเกือบจะ10 ปีแล้วมั้งเราดูเรื่อง The Raid Redemption อย่างเงี้ย production เนี่ยโอเคแหละมันก็ดีประมาณนึงอะแต่คือมันไม่แบบมันไม่แย่เท่ากับอันเนี้ยครับแต่ว่าใดๆก็ตามเนี่ยมันเป็นหนังคนละประเภทอะเนาะซึ่งเราก็คิดว่ามันคงเป็นจุดตำหนิแบบในไม่กี่อย่างอะที่ทำให้เรื่องนี้มันดูมีความแปลกๆไปนะครับในส่วนของ part ตัวละครคนเราคิดว่ามันก็ยังคงแบบ ก็ความโง่ของตัวละครมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วกับหนังซอมบี้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเราเนี่ย The Elixir เนี่ยเราแนะนำว่าต้องดูนะครับต้องดูนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าแบบ คิดว่าจะดูดีไหมเราคิดว่าถ้าลังเลมากเราไม่ต้องดูก็ได้แต่ในความเห็นเราไปทางที่ว่าต้องดูนะครับคือถ้าเกิดใครที่ชอบหนังซอมบี้อย่างเงี้ยเราว่าเรื่องเนี้ย part ซอมบี้อ่ะไม่ได้แย่แต่ใน part คนอ่ะเราว่าค่อนข้างจะไม่ได้ต่างจากเรื่องอื่นเท่าไหร่นะคือถ้าเกิดเราอ่ะมองว่า เราอ่ะมองว่าแบบเรื่องอื่นคนก็แย่เราว่ารับเรื่องนี้ได้รับเรื่องนี้ได้แน่นะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับผมสำหรับ EP นี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ